ฮัลโหล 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 เซตไมค์หนึ่งสองสาม ฮัลโหล อ่ะ กว่าจะมาสำหรับคู่นี้ก็ มีคุณเน็ตมาร่วมชมด้วยนะครับผมสำหรับ ค่ำคืนนี้ คู่เอออันนี้ไม่ได้ไม่ใช่คู่แรกเนาะเพราะคู่แรกแข่งกันไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นคู่ของโทษทีไม่มีชื่อทีมก็เป็น หัวหน้าทีม ฝั่งนี้เป็น ปอนสตาร์ กับอีกฝั่งได้ทีมคือน้องเมฆมาแวว แบนเป็นตัวแรกนะครับผมสำหรับ blue team ก็คือแบนซิปไปนั่นเอง ไม่อยากเจอ roam นะ มาดู red team ครับผมว่า red team แบน แบนวันเดอร์ไปอ้าวไม่ใช่เปลี่ยน จุกครับจุก อ่า รู้สึกว่าทั้งสองแบน roam ไปนะครับผม ริกเตอร์ เอ่อฝั่ง blue team โยกมาแบนเอ่อจะบอกนี่ carry กึ่งป่า ทอน ฝั่งนี้เอ๊ะอาเซนก้า อืม แนวเดียวกันคือแบนจำพวก jungle ไปแต่ทอนนี่คือมันกึ่ง carry เนาะอ่ะคราวนี้ดูว่า จะมาไม้ไหนเพราะเหมือนแบนกันกว้างๆ blue team เป็นฝ่ายเลือกก่อน เนื่องจากเป็นระบบน็อกเอาท์นะครับงั้นฮีโร่จะอิสระมาก อ่ะตัวแรกเลงยีน่า เอ่อยีน่าก็ก็โอเคนะถ้าเปิดเฉยๆแต่ก็ อย่างน้อยก็คือบอกให้รู้ว่ายีน่านี่คือเลน อะไรนะเลน ไอ้มังกรใช่ไหม อืม ไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรนะเลนคองเออ Dark Slayer เพราะว่าตัวนี้คือยืนเลนสบายๆแล้วก็ หนาอืมถ้าสมมติจัด tier ตัวนี้ tier เอ่อ rank S เลยด้วยซ้ำ นะถือว่าไม่น่าเกรดไม่น่าเกรดคราวนี้มาดู red team red team จะมาสู้หรือยัน เอ่อเป็นคิวกอดกับเอรันดอร์ อืมถ้าเป็นอย่างนี้อ้าวโหโจ๊กกันมันเลย อ้าวเรื่องให้เสร็จก่อนอ้าว มองเป็น เหมือนจะยัง อยากได้เอรันดอร์นะ วกกลับมาเอรันดอร์ อีกฝั่งเป็นคิวกอด ถ้าเลือกตามนี้คิวกอดจะไปยืนสู้กับยีน่านี่หรอ จะไหวเหรอ อือฮึเพราะว่าเอรันดอร์คงจะไม่เอามาเป็น carry เอรันดอร์ส่วนใหญ่เอามาเป็นป่าเนาะ อ่ะมาดูกันว่าเขาจะเลือกมาอีกสิบห้าวินาที แต่ถ้าสองตัวนี้จับคู่กันก็ก็ไล่กันสนุกนะแต่ว่าอืมต้อง อืมจะว่าไปจะต้นเกมไทยกลางเกมอะกลางเกมต้องกินได้ อ่ะมาแล้วเป็นคู่เอเลนดอร์กับคิวกรอด อืมก็ยังแอบเป็นห่วงเนาะเพราะตอนนี้คือมัน มันตัว damage ทั้งคู่แต่ความความฟิวก็โอเคนะแต่มันใครจะค้ำ เพราะตอนหลังคิวกรอดนี่อย่างบางเลย ตีเร็วจริงอะไรจริงแต่ตัวอื่น damage ถึงถ้าไม่หยุดคิวกอดได้คิวกอดตีไม่ได้ เลือดรีไม่ได้ปัญหาเกิดขึ้นอีก อ่าฝั่ง blue team มาเลือกลินดิส อ่า น่าจะป่าแหละลินดิสยืนเลนคงไม่ไหว แต่มีนะวันนี้เจอมาลินดิสยืนเลนแล้วก็เป็น carry เป็นป่าตัวอื่นยิงกระหน่ำไส้แตกเนี่ย ชัวร์ มังกรเป็น เออเอายังไม่กดเทลนะ ลินดิสคิดว่าน่าจะเป็นป่าเพราะถ้าเลือก เทลมาขนาดนี้ แสดงว่าเลงเงินคอมนี้น่าจะเคยที่ป่าแหละคราวนี้มาดูว่าอ่า ล็อกไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าล็อกแต่เปลี่ยนไม่ทันไม่รู้เป็นเทวนาส อืมอย่าให้สองตัวนี้ได้ยืนยิงเฉยๆเนี่ยบอกเลยว่าเลือดหายไปน้ำ แต่ว่า skill หยุดจะมีแค่อะไร skill ตอนนี้ไม่มีนะมีแค่ยีน่าที่จะไป knock up ได้แค่นั้นเอง ตัวสุดท้ายของ phase แรกก็เป็นเลงตีมี่ อืม ตีมี่ ก็ดีนะ boost เงินให้อันดอร์ดี แต่ว่า อืม มันจะยืนไหวเหรอ เพราะตอนนี้ฝั่งนู้นโอ้โหสามตัวนี้คือ damage มหาศาลมาก ตรีมี่คิดว่าจะอืมถ้ายืน ถ้ามานี่คืออ้าวจูจูจูเป็นคลิกไงไอ้คลิกสิก อ่าละ น่าจะมีตัวเปิดนะ อืออันนี้อาจจะไม่ถ้าเอาตัวนี้มาก็แทบจะไม่จำเป็นต้องเป็นพวกอ่า อะไรนะ ไม่จำเป็นต้องเป็น แท้งก็ได้ เข้าทำดีๆรวบดีๆนี่คือมีชัยวะคืออ้าว แสดงว่าเมื่อกี้ที่เลือกนี่คือ อืมเกรงว่าตีมี่จะมีผลต่อทีม ตอนนี้แบนตีมี่ไป blue team ครับผม ฝั่ง blue team จะแบนมาเพราะตอนนี้คือฝั่ง ฝั่งนู้นเขาต้องแบน roam แล้ว เพราะฝั่งนี้ฝั่ง blue team ยังไม่แบน roam แต่ฝั่ง red team รู้สึกว่าขาด mage อ่านะครับตอนนี้แบน mage ไปแล้ว เขามีข้อมูลไว้ไหมว่า mage ฝั่งนู้นเล่นได้กี่ตัว อะไรพวกนี้ เพราะจริงๆครับ mage คือมาเลือกเพน เหมือนตอนนี้กระแสที่โรงเรียนเพนค่อนข้างมาแรงมาก เป็น mage ก็ได้เป็นป่าก็ได้ ไม่เป็นอะไรเป็นเออ mage ก็ได้ป่าก็ได้พูดถูกครับ อ่ะคราวนี้มา red team red team จะแบนอะไรต่อ อย่างที่บอกตอนนี้คือ เหมือนกับว่าเขาจะปิด roam ถ้าปิด roam อีกตัวหนึ่งก็น่าเป็นพวกจำพวกรัมเบอร์ อ่าฮะ อ้าว จูเป็นแฟลตอ๋อฝั่งนี้ก็ไม่มี mage เหมือนกัน อ่าฮะ ศึกหา mage ครับ pick ต่อไปสอง pick นี้จะต้องมี mage ออกมาแล้ว ตอนนี้ไล่ mage เขาไล่ mage ทิ้งไปหนึ่งตัว คาเฟนี่ อืม แบนคาเฟนี่เหรอ กำลังงงว่าแบนคาเฟนี่เพราะ อืมเขาจะมา ค้ำเหรอ เพราะตอนนี้ฝั่ง red team มันไม่มีตัวที่แบบ mage ไม่มีแล้วก็ตัวที่จะยืนค้ำไม่มี อืม อ่ะ ตัวแรกที่โผล่มาเป็น mage ลอเรียวเหรอ ถ้ารอเลี้ยวนี่นานนะเกมกว่าจะ รอรอเลี้ยวเกิดนี่อย่างนาน เชื่อเดี๋ยวมีจุก ต้องจุก เอ่อมาเป็นป่าเอ้ยเป็นอะไรนะ เลนมังกร อ่า ถือว่าตัวนี้เป็นตัว top เหมือนกันสำหรับสำหรับเลนมังกรนะครับผม ของโอเมน กินยากถ้าสมมติได้ถ้าสมมติอยู่ปล่อยเขาเฉยๆนี่แบบ เอาเขาลงยากเหมือนกัน คราวนี้มาฝั่ง blue team blue team เลือกแท้งมาตัวหนึ่งเลือกแท้งมาก็คืออารัม กับ mage ก็บอกเป็นเตียวเซียน เตียวเซียนเป็น mage เออถ้า skill play ดี โอ้โห เข้าแทบจะแทบจะไม่ถึง อืม น่าสนใจนะ ถ้าเกิดเตียวเซียนได้ล็อกแล้ว carry กับป่าได้ไคยิงแบบ น่ากลัวอยู่ มีจับสองอ่าเดี๋ยวนี้ถือว่ามีจับสองตัวนะ อ่าเรามีทั้งเออ slow stun แล้วก็มีจับหนึ่งตัว ส่วน เตียวเซียน โอ้โห บอกเลยฝั่ง blue team นี่น่ากลัวมาก อือฮึ เพราะว่าฝั่งของ red team ตอนนี้ที่ดูไม่มีตัวล้วง ถ้าล้วงเทลไม่ได้หรือล้วงเอ่อ อะไรนะลินดิสไม่ได้ปัญหาเกิด เพราะตอนนี้ใครจะไปยืนค้ำใครจะไป โอ้โห damage แต่ละตัวรุนแรงมาก เทลเซ่นนี่คือฟอสเอยอะไรเอยนี่ damage เวทนี่ก็ถือโอเคเหมือนกันนะ เรายิ่งได้เปิด ulti เมื่อไหร่โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำ ตอนเนี้ย key ของ red team น่าจะอยู่ที่ คริกซิก คริกซิกจะต้องทำสร้างจังหวะให้แบบอืม ใน team fight ต้องสร้างจังหวะดีๆเนี่ย เพื่อให้ตัวอื่นได้เข้าไปทำ เพราะว่าตอนนี้มันมีแค่ ที่ที่ยิงที่แบบสู้จริงๆใน เลนก็มีแค่เอรันดอร์กับคิวกอต โอเมนนี่ยืนเลนเป็นไงก็หวดได้ทีละตัว เวเรส เวเรสจะมาค้ำหรือ เอาละครับ ตอนนี้ล็อกไปเรียบร้อยแล้ว ทีมแดงนี่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือ damage จะจ่ามีแค่ตัวเดียวคือเอรันดอร์ อ่ะฮะ คิวกดนี่คือ damage สูงเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าโดนจับนี่คือฝั่งของ red team แทบจะแบบ ไม่มี damage เลยเอรันดอร์เป็น damage per second ก็จริงอยู่แต่ว่าที่เป็น เอ โอ อี ของ red team จะมีแค่ เวเลสเท่านั้น แล้ว เอ โอ อี ของเวเลสก็คือไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ผิดกับทางด้านของ blue team โอ้โหยีน่านี่ เอ โอ อี เทลกับ ไอดิฟนี่ใครยิงแบบ damage per second สูงมาก ก็คือ damage ต่อวิเนี่ย damage จำนวนครั้งในการยิง เยอะมาก โอ้โหเอลเซียนนี่แบบโอ้โห เอ โอ อี อารัม เอ โอ อี บอกเลย red team จะเล่นยากมาก ถ้า red team จะเล่นได้ต้องเล่นตั้งแต่ต้นเกม ต้องฟัดแต่ต้นเกมแต่ มันเหมือนกันลงเลือกมาซ้ำ ยังไงก็ไม่รู้ระหว่างโอเมนกับเวเลส เอามาดูกันครับ สำหรับใน ศึกรอบสองของเอ่อรอบ สิบเก้า ทีม ในการแข่งทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบ อ่ะ Science and Technology Day ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนศรีบุญญานนท์นะครับผม ก็ยังคิดอยู่ว่างั้นตอนนี้ใครจะยืนกลางของ red team ไม่มี mage เวเลสเหรอ เวเลสยืนกลางเหรอ เวเลสคู่คิกซิกแล้วก็ ผัดกัน roam ซ้ายขวา คงต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าป่าคือเอรันดอร์ โอ้โห เอาละครับ skill play everything ครับผม เลือกทีเลือกตัวอาจจะต่อให้ หรือว่าเขาซ้อมกันมาแล้ว เรามาดูกันดีกว่า เริ่มเกมครับผม เริ่มเกมตอนนี้ Blue Team อ่า Blue Team ตอนนี้ อ้าว มีการขอหยุดเกมชั่วคราวของฝั่ง Red Team ครับผม Red Team ขอหยุดตอนนี้ตัวที่มีปัญหาน่าจะเป็นทางด้านของโอเมน เหมือนโอเมนจะหลุดหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า หรือโอเมนแม่เรียกไปซักผ้าล้างจานหรือเปล่า เพราะตอนนี้โอเมนเป็นตัวเดียวที่อยู่ในบ่อน้ำอยู่ อืม เอรันดอร์ออกมาขวา น่าจะเข้า blue ก่อน แต่ตอนเนี้ย blue team ฝั่งของปอนสตาร์ มากันเป็นตรงกลาง น่าจะมา เข้ามาก่อนแล้วกระจายออก บอกเลยว่าเป็น pattern การเลือกตัวนี่บอกเลยว่าระดับโปรเขาเลือกกันจริง ค่อนข้างละเอียดแล้วก็การเดินเกมเริ่มต้นคือไปตรงกลางนี่แบบ กะคุมเกมตั้งแต่เริ่มเลย อืมอ้าว มีปัญหา น่าจะมีปัญหาแต่เลือกตัวหรือเปล่า ตอนนี้ อืม เออตามกติกานะครับผมคือ ฝั่ง สามารถขอหยุดเกมได้ แต่ว่า ฝั่งของอีกทีมหนึ่งจะไม่หยุดก็ได้อะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าให้หยุดเนี่ยเราจะมีกติกาคือจะไม่เกิน สองถึงสาม นาทีที่ตกลงไว้แล้วเท่านั้น นะครับผม ตอนนี้ผ่านมัน ผ่านหนึ่งนาทีแล้ว น่าจะ โอเมนขยับไหม โอเมนขยับแล้ว อ่ะ เข้าเกมแล้วครับผม อืม พอหยุดเกมปุ๊บเหมือนสติแตก ตอนนี้ฝั่ง blue team กระจายไปแล้ว กระจายหาตำแหน่งแล้ว เอ่อ ยีน่า ยีน่ามากัน blue ก่อน ฮะ ส่วนของเอรันดอร์ โอ้ย เอรันดอร์มาฟาร์ม blue เข้า blue ก่อน ตอนนี้ฝั่ง blue team รู้สึกว่า เหมือนมากันให้ เหมือนมากันให้ เอ่อคำให้ลินดิสมาฟาร์ม อ่าครับผม คลิก คลิกซิก คลิกซิกเดินเกม ตอนนี้มาดูคลิกซิกเดินเกมยังไงครับผม เพราะเกมนี้คลิกซิกค่อนข้างจะต้องเดินเยอะ ทำงานต้องค่อนข้างเหนื่อย เพื่อที่จะเขาเรียกว่านะ เพื่อที่จะ control ทุกอย่าง control map เพื่อไม่ให้อีกฝั่งของ blue team เนี่ยได้ขยับอะไรมาก ไม่งั้นแล้ว โอ้โห ป่าระเบิดแน่นอน เออ ฝั่งด้านล่างเวเลสยังไม่มา อืม คลิกซิกต้องมาค้ำไว้ก่อน ด้านบน ด้านบนมีการส่งสัญญาณเรียก หรือเรียกให้ไปดู <laughs> ฝั่งของเอรันดอร์ เอรันดอร์ยังฟาร์ม ได้ฟาร์มกันครบ ตอนนี้เอรันดอร์เวลสี่แล้ว เอ่อ เอรันดอร์สี่ อืม ลินดิสสี่ ตอนนี้ป่าทั้งสองสี่หมดแล้ว แต่ว่าก็ยังคงจะยังไม่อะไรมากมาย เข้าเลนกันก่อน อืม ฝั่งเลนนี้จะดีอย่างหนึ่งคือได้เข้าเลนกลาง ซึ่งเลนกลาง creep ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย จะให้ค่าเงินกับประสบการณ์ที่สูงกว่า แต่จะไม่ได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยังไม่เล็งมังกรนะ มาดูลินดิสกัน ลินดิสรู้สึกว่าจะเล็งมังกรไว้ มัง มังกรเล็ก มียีน่ามาค้ำไว้ด้วย อืม แน่นอนจริงๆ ด้านล่างรู้สึกว่าจะมี ความบันเทิงเกิดขึ้น เอาละครับ โดน เอรันดอร์เกือบตาย แต่ โอ้โห วินยีน่า ยีน่าครับ เอาเอรันดอร์ขอดูสภาพเอรันดอร์ เอรันดอร์โดน โดนเตียวเซียไล่ เป็นไปได้ เอ้า ไม่ได้ดู เอาตายไปตอนไหน โดนไปตายไปตอนไหน โอ้โห แต่เอรันดอร์ เอรันดอร์ใกล้ตาย โดนเตียวเซียนแบบ ไล่ตี โอ้โห เหลือเชื่อ บูเอ่อ ทีมน้ำเงินมาเข้มมากสำหรับวันนี้ อ่ะ มาดูใหม่เมื่อกี้งง กลับไปกลับมา คลิกซิกตอนนี้เล่นยากครับเพราะรู้สึกว่า blue team จะ stick กันมาเป็นคู่ ป่าจะสับคู่กันเอาข้างบนเกิดอะไรขึ้น ข้างบน ข้างบนยีน่ายีน่ายีน่า solo queue ตายแล้ว จริงๆโอเมนคือตัวความหวังเลยนะแต่ว่า ยีน่าเก็บ kill ไปแล้ว เอาตายเยอะๆไม่ใช่ดีนะเพราะว่าการเงินจะตามอย่างมากเพราะเสียเวลาในการเดินไปเดินมา อืมแล้วเวลาที่เกมเริ่มเนี่ยเงินมันจะไหลด้วย มาฝั่งของด้านล่าง ด้านล่างนี่คือ เทลรู้สึกสบายมากตอนเลเวลห้าแล้วเงินการเงินของเทลนี่แบบ ห่วงตัวเดียวนะเพราะเทลนี่ถ้าเกิดมาแบบโหหยุดกันยากมาก พันห้าไปแล้ว ตอนนี้ลินดีนี่รู้สึกว่าลินดีนี่ฟาร์มสบายเวลหกไปแล้ว อืม มีเตียวสิเตียวเตียว เอาเปิดเห็นหมดแล้วเห็นสามคนยังไงโดนล็อกไปหนึ่งโดนจับหนึ่งไม่น่ารอดเตียวเซียนตายโอ้โหสาชมเมื่อกี้นี้แต่ยังคงทิ้งโมดไว้คือฟอร์ได้สองตัว แต่ลินดิสก็ไม่กล้ายิงเพราะว่ามีคลิกซิก ไม่โดนฟอร์อยู่ตัวเดียว อืมแต่เมื่อกี้นี้ลินดิสน่าจะใจนิดนึงเนาะ อ่ะคราวนี้ตอนนี้มารวมกลางแล้ว มาด้านกลางจะเอาไหม ไม่เอาเอาจับได้ด้วยคลิกซิกตายโอ้โห มาเอาคืนได้ผมห้าตัวมาอยู่ตรงกลาง อาจจะเอาป้อมกลางหรือเปล่าถ้าป้อมกลางหายนี่ vision ไหนเอาจับไปแล้วจับไว้อืมไม่ได้จับเพื่อฆ่าแต่จับเพื่อ ถ่วงเวลาตอนนี้เลนกลางมีการระเบิดพลังกันคิวคอตระเบิดพลังตีตียับตียับเดียวเส้นตายหนึ่งใครตายอีกตัวหนึ่ง อารัมตาย โอ้โห ช็อตเซอร์ไพรส์ครับผม ลืมไปว่าคิวกดเมื่อกี้ไม่ได้รวมไม่ได้รวมไฟนะ มานี่คือมาเก็บสอง kill เอาแล้วครับผมตอนนี้ red team รู้สึกว่าจะได้สถานการณ์พลิกกลับมา เออการเงินตอนนี้ blue team นำไปแค่สามร้อยสาม สามร้อยเอง ถือว่า ไม่น่าเกลียดห้านาทีผ่านไปแล้ว ด้านล่างรู้สึกว่าจะ set fight กัน คริสิกเดินเกมค่อนข้างดีมากๆ comp อาจจะเสียเปรียบหน่อยแต่เดินเกมไล่ให้สร้างจังหวะให้เพื่อนโอเคมากเลย ถือว่าโปรมาอ่ะ แป๊บหนึ่งมีการปะทะกันเกิดขึ้น ออกมาได้ของคิวกอต ด้านล่างโต๊ะตีกันแล้วเทลยังไงเทลกลับมาได้แต่คนอื่นล่ะ อารัมอารัมเกือบตายโอ้โหจับภาพไม่ถูกเลยเอ้ามีการตีกันอีกลินดิสลินดิสใครยิง คิกซิกตายไหมคิกซิกจะตายไหมคิกซิกตายไปแล้ว โอ้เข้ามาลึกไปนิดนึงเอรันดอร์เอรันดอร์โดนจับโดนฟอสโดนใครยิงตาย โอ้โห นำไปแล้วห้าต่อสี่ แต่ว่า ก็คริวกอดก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีนั่นคือไปแยกทำลายป้อมกลางทำให้ vision ของ blue team หายไป ส่วน blue team ก็มาเอามังกรถือว่าแลกๆกัน ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะเออป้อมกลางไปแต่ว่า blue team ก็จะมาเล็งป้อมกลางของ red team เหมือนกัน น่าจะได้เหมือนกัน เทลยิงไปเรื่อยอ้าวมีการปะทะตรงกลางเกิดขึ้น ไม่เอาต่อ แต่ว่ามีคนแหลมยีหน้าแหลมไปคลิกซิกรวบได้รวบได้คิวคอตตีตียับใครตีตายไปสองโดนจับไปหนึ่งยังไงตายไปอีกหนึ่งโอ้โหตีกันม่วงหมดแล้วคิวคอตคิวคอตระเบิดพลังแต่ว่าตายครับโอเมนมาจับอีกหนึ่งตัวตีไปโอเมนเลือดเต็มแต่ว่าก็ทำได้เท่านี้ หรือโอเมนตัวเดียวครับผมโอ้โห ตีอุตลุอุตลุดมากโอ้ย triple kill ของลินดิสอาแล้วก็ลินดิสเกิดอย่างสมบูรณ์แบบ เงินนำไปโอ้โหสี่พันหก ส่วนเอรันดอร์เอรันดอร์เท่าไหร่เอรันดอร์เพิ่งจะสามพันเจ็ด เอาแล้วลินดิสเกิดเกิดแบบหืม เกิดแบบไป ไม่ต้องแจ้งจะโรงพยาบาลแล้วเกิดแล้วโตได้เลย ไม่มีช่วงเด็กแล้วเอา จะกลับไหม ชมนิดเดียวจะกลับไหมเลย ต้องกลับแล้วเลือดน้อยมากมาดูด้านของ ยีน่า ยีน่าฟาร์มเพลินเลยตอนนี้ บอกแล้วว่ายีน่าคิวคอตต่อคิว คิวคอต ช่วงแรกต้องเก็บให้ได้มากสุดเพราะว่าช่วงหลังตัวเองค่อนข้างจะบาง นะครับผมด้านล่างรู้สึกว่าจะเอามาเอาป้อมล่าง ได้ป้อมหนึ่งหยุดไม่อยู่แล้วแล้วของลินดิสตอนนี้ลินดิสกับเทลนัสผัดกันยิงนี่แบบ ตายตายทุกครัวเรือน อืมแล้วก็มี มีมี mage มาคอยค้ำอีกโอ้โห เล่นยากมากแล้วบูเอ red team ต้องอาศัยช็อตเซอร์ไพรส์เหมือนเมื่อกี้นี่ แต่ว่าจากจากเมื่อกี้เห็นว่าคริวกอตเนี่ยได้ตีก็จริงอยู่แต่ตัวเริ่มเปราะแล้วโดนยิงแป๊บเดียวก็ตาย ถ้าถูกหยุดขึ้นมามีปัญหาหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเลือดไปครึ่งหนึ่งจะตายตายไหมตายไหมนิดเดียวเกือบตาย พูดไม่ทันขาดคำเลยคิวกอตจะตายเอา เอาแล้วลินดิไล่ไล่ยับ ตอนนี้มาเวทป่าเขาโอ้โห ปาระเบิดครับของ red team เอาแล้วคลิก คลิกแน็กตอนนี้คือเดินไม่ได้เลยเดินเกมไม่ได้เลย เพราะว่าเจอสองเจอสามตลอด เห็นหน้าปุ๊บตายปั๊บ แทบจะไม่ขยับเขยื้อนเลยฝั่งนั้นมีเอ่อมี skill หยุดมี skill stun knock up knock down จับแหลกลานเยอะมาก อ่าครับด้านล่าง ตอนนี้เหมือนกับว่านิ่งๆกันแล้วมาฟาร์มเก็บเงินกันแล้ว นะแต่ปัญหาคือ red team จะถูกเก็บ objective ใหญ่ๆ กับป่าบางส่วนไป เอาละครับตอนนี้มันเริ่มรวมตรงกลางละ ยังไง ลินลินมาคนเดียวมาใครยิงคนเดียวหาละคิดทำไงที่รวมไปสอง ตัวสองโอเมนจับได้หนึ่งแต่โอเมนโดนจับเหมือนกันฝั่งด้านนี้ red team ไล่ตี red team ไล่ตีเป็นไงลินดิตายไหมลินดิลินดิไม่ตายลินดิรอดไปได้เอาครับยีน่ามา ยีน่ามา เอาเลนดอไป double kill ได้ แต่ยีน่าก็ตายเหมือนกันยีน่าตายไหม อืมตีอุตลุดมากแต่ว่ามีคนตายอยู่ สองคนนี่นะ อ้าวลินดิสไปตายตอนไหน เมื่อกี้เห็นว่ารอดโอ้โห นี่คือปัญหาจับไปพูดไปงง เมื่อกี้คริสิกทำได้สวยมากนะครับผมถือว่าวงแตก เหมือนว่าทีมนั้นแบบเจอคริสิกมาแล้ววิ่งหนีแบบไม่มีความเป็นทีมเลย เอาละครับมาดูว่าจะ ใจหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่เสียหายอะไรมากมายเพราะตอนนี้ อืม score kill นำอยู่เหมือนกับเวลนำอยู่ต่างนำอยู่ประมาณพันกว่า คิวก็ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วครับผม เจอยิงเจอยิงยับยับเนี่ยอยู่ไม่ได้เหมือนกัน คือต่อให้เปิดหลอดออกกรอก็อยู่แต่ว่าถ้าโดนหยุดหรือ ไม่มีโอกาสได้ตีนี่เลือดก็ไม่ขึ้นนะ พวกนี้จะแพ้ตัวใครแล้วตัวใครโหฝั่งนู้นหนาไม่ใช่หนามากคือ mobility สูงมากแล้วหนักมาก อ่ามาแคมป์ แคมป์เพื่อมาเผื่อใครจะมาเอา blue เอ่อลินดิสทำอะไรเอ่ยลินดิสมาโซโล่คองคนเดียวเอาเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคิวกดไม่เห็นหรอ คิวกดไม่เห็นมัวแต่ตีนกอยู่เอาคราวนี้ตรงกลางเกิดบูขึ้นจับได้หนึ่งตัวจับใครเอ่ยจับคลิกซิกจับคลิกซิกนี่เนี่ย ไม่มาเกิดขึ้นเอาวงแตกกันไป ตอนนี้ เสีย skill ไปแล้วของเอ่ออารามจะเอาต่อเลยไหม เพราะ คิวกดคิวกดลอยครับคิวกดเนียนเอาละครับตอนนี้คีบเข้าแล้วคิวกดตีตีตีจะได้ป้อมได้ไหมได้ไหมโอ้โห เลือดหายอย่างรวดเร็ว บอกแล้วครับผมคือมันไม่ได้หนาขนาดนั้นดังนั้นต้องรีบทำตอนนี้หายไปหนึ่งตัว จะค้ำได้ไหม อ่ะ skill ตอนนี้เอ่อ ulti ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วงั้นต้องระวังการโดนจับ ตัวสำคัญโดนจับนี่คือจบได้แล้วมีแค่สี่ตัวนั้น อ่ามังกรถูกปล่อยมาจะยังไงจะมาปล่อยมังกรนะข้างล่างมีการสู้โบ๊ะโบ๊ะกันเกิดขึ้นรวบได้แต่ว่าไม่มีใครมาเติมตายไปเลยครับผมเทลเทลก็ตายไปตอนนี้เหลือเวเลสตัวเดียวในการค้ำเวเลสวิ่งหนีสี่ต่อหนึ่งรอดไหมไม่รอดครับผม ส่งอีโมกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห คิวกอดเกิดมาก็เหงาเงาครับผมเหลือแค่คนเดียวฝั่งเขาเหลือสี่คนแล้วเป็นหืมเป็นตัว damage ทั้งนั้นเลยเอาไม่อยู่ครับผม ป้อมกลางจะไม่รอดเอา สี่ต่อหนึ่งจะจบเกมแล้วไหมคิวคอตตัวหนึ่งคิวคอตตีตายครับผมจบเกมแล้วครับผมเป็นทางด้านของ blue team ชนะไปในแมตช์นี้ผ่านเข้ารอบไปเป็นรอบสิบทีมสุดท้ายสำหรับในวันพรุ่งนี้ครับผม โอ้โห อย่างที่บอกครับผม red team มีปัญหาตั้งแต่ตอน draft ตัวแล้ว draft ตัวแบบ มันสู้ไม่ได้จริงๆเนาะเพราะว่ามันไม่มีตัวค้ำคริสพยายามมาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆอือฮึ อย่างที่บอกคือเหมือนกับว่าเวเลสกับโอเมเนี่ย กับคิวกอดเนี่ยสามตัวเนี่ยถ้าไม่ใช่ป่าเนี่ยถ้าสมมติว่าคิวกอดไม่ใช่ป่าสามตัวเนี่ยมันซ้อนกันซ้อนกันเลยคือไม่มีใครมาค้ำอะไรได้เลย อืมหรือว่าอาจจะเป็นเพราะความมั่นใจก็ได้ส่วน blue team อย่างที่บอกทีม comp นี้ค่อนข้างจะแบบลงตัว มี damage มหาศาลพร้อมกับการจับการอะไรพวกนี้ นะครับผมก็สนุกสนานกันไปเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับผม อ่าก็อืมก็มีช็อตสวยๆเหมือนกันสำหรับเอ่อ red team โอเคครับผมขอบคุณมากของสำหรับสองทีม